งานเนี่ยมันแค่ร้อยกว่าคนเองอ่ะร้อยร้อยเดียวอ่ะ แล้วอาจารย์ต้องไปตั้งตราดใช่ป่ะ จังหวัดตราดอ่ะมันโอ้โหมันเดินทางแบบ ถึงจะขึ้นเครื่องไปยังมันก็เหนื่อยอยู่ดีนึกออกไหมมันมันทั้งวันอ่ะ มันคืออาจารย์ไม่ได้ไปพักนะสุดท้ายมันก็เหนื่อยทั้งวันเหนื่อยเดินทางเหนื่อยบรรยายแล้วมันแค่ร้อยคนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยว่ามาขอแคนเซิลแล้วกันไว้โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสอ่ะมันก็จะได้อยู่แหละแต่ทีนี้ถ้ารวบรวมคนได้สักห้าร้อยอย่างเงี้ยอ่ะมันเห็นประโยชน์มันก็ไปได้อะไรเงี้ยมัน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 ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นอาจารย์ตาย เข้าใจทุกคนอยากให้ไปหมดแหละอาจารย์ก็อยากไปทุกที่แต่ตอนนี้อาจารย์มีคนเดียวร่างกายอาจารย์เริ่มไม่ไหว ร่างกายอาจารย์เริ่มไม่ไหวไงแล้ววันเนี้ยอย่างยิงวันเนี้ยอาจารย์เป็นไข้อ่ะมันควรจะต้องได้พักด้วยซ้ำไปแต่อาจารย์ป่วยเมื่อคืนไข้ขึ้นสูงมากอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ยังต้องตื่นเช้ามาทำงานต่อแล้วเนี่ยตอนนี้ร่างกายก็ยังไม่ปกติหัวก็ยังมีอาการตึงๆปวดๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ร่างกายก็ยังมีความแบบสั่นๆเล็กๆแต่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมากเพราะว่าเราได้หาหมอเมื่อวาน ได้กินยาได้อะไรมันก็ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแบบ ไม่ยอมปรับพฤติกรรมใหม่อ่ะโอ้ไม่ไหวนะถ้ายังให้อาจารย์ดันทุลังในการที่แบบว่าจะต้องไปจัดงานไว้แล้วอะไรเงี้ย มันไม่ได้ถ้าอาจารย์ล้มคนนึงเนี่ยมันจะไม่มีใครได้ฟังอีกเลยนะทีเนี้ยมันจะไปกันหมดเลยนะจะบอกว่าเอ้ยแค่งานเดียวมันไม่ได้งานเดียวนะมันมีอีกหลายงานที่อาจารย์ต้องไป มันมีอีกหลายงานดังนั้นอาจารย์จึงต้อง สละคนที่ หาคนได้น้อยเกิดประโยชน์นะเพราะเราเราลองจินตนาการอาจารย์ไลฟ์สดนะคนดูอาจารย์เป็นหมื่นคนน่ะกับอาจารย์ไปนั่งไลฟ์อาจารย์ไปนั่งบรรยายคนแค่ร้อยคนใครได้ประโยชน์กว่ากันมันต้องต้องดูแต่ที่อาจารย์ไปเดินทางไปต่างๆนานาในสถานที่เนี่ย เพราะว่าเขารวมคนได้เยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ธาตุขันธ์อาจารย์ไม่ไหวแล้วมันก็ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าร่างกายเราเริ่มแย่ เราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนเราก็ต้องปรับพฤติกรรมใหม่แล้วเพราะว่าร่างกายมันฟ้อง ร่างกายมันฟ้องแล้วว่าอาจารย์ไม่ไหวเนี่ยตอนนี้ร่างกายมันออกแล้วมันเริ่มมีเริ่มมีไข้หวัดเนี่ยมาเตือนแล้วเริ่มมีการแบบอาการไข้ขึ้นเนี่ยมาเตือนแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ได้เลยก็เลยว่า เราต้อง save ตัวเองหน่อยแล้วถ้าไม่งั้นเนี่ยเดือนกรกฎาอาจารย์เนี่ยล่วง มันต่อเนื่องเกินงานอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลยตารางงานมันแน่นมากแล้วมันเช้าค่ำเช้าค่ำวันนี้ก็เช้าค่ำสองงานอย่างเงี้ย แล้วจะไม่ได้พักอ่ะไม่ไหวหรอกตายก่อน ก็เลยอยากให้คนที่อาจารย์ปฏิเสธไปเข้าใจด้วย ว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่อยากไป ทุกที่แหละที่อาจารย์ปฏิเสธอาจารย์อยากไปหมดแม้แต่บางคนรวมคนได้ตั้งเจ็ดร้อยคนนะอาจารย์ยังปฏิเสธเลยตอนเนี้ย เพราะว่าอะไรมันไม่ไหว มันเหลือมันหลายที่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็จะไม่ได้หยุดนึกออกปะสุดท้ายก็จะไม่ได้หยุดอยู่ดี
สำคัญที่สุด ลูกศิษย์ไม่ให้ไป เพราะสุขภาพอาจารย์มาก่อน
สุขภาพมันสำคัญ ใช่ ถ้ามันป่วยแล้วมันเตือนอาการมันออกแล้วต้องหยุดต้องฟังต้องฟังร่างกายมันเตือน
มันมีเหตุมันมีเหตุ อืม วางไว้ก่อนเผื่ออาจารย์ยังไม่อิ่ม
แล้ว
อาจารย์ผักแล้วอ่ะ นี่อยู่ติดกับอาจารย์มากี่ปีเนี่ย ไม่รู้เรื่อง
อาจารย์ยังไม่ได้กินนี่เลยอ่ะ
กินแล้ว
รู้ดี
เสียงด้วย โอเปร่า
โอเปร่า
ไม่ไม่อยากฟัง
ฟังนี่แม่เอง
อ่ะ
ถ้าอาจารย์จะไป บอกตรงๆว่างานนี้ก็ไม่อยากให้ไปอยู่ดี เพราะยังไงต้อง save อาจารย์ไว้ก่อนเมื่อวานอาจารย์ตอนสุดท้ายขึ้นรถอาจารย์ทราบไหมครับจะเข้าไปด่าอาจารย์เห็นหน้าอาจารย์ตกใจมากคืออาจารย์เป็นแบบนี้แล้วอะ
ใช่เมื่อวานแย่เมื่อวานแย่มาก
เมื่อวานจับแขนแต่แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
พอถึงว่าร้อน
ที่ถ้าการจับแขนอาจารย์อะไม่ค่อยร้อนแต่ว่าพอหลังจากกลับบ้าน
พี่ดูอาจารย์ไม่เคยไปนอนในห้องอะไรอย่างเงี้ย
จะเอาไปล้างแล้วคุณเอาไปไหนอะ
เอาไปล้างหน่อยพี่มนต์เขาจะล้าง
อ๋อเอาไปส่งให้คน
ถ้าเมื่อวานไม่ไปโรงพยาบาลนะเรียบร้อยวันนี้ไม่ได้มา
ใช่เมื่อคืนจะไข้ขึ้นเมื่อคืนไข้ขึ้น
เมื่อวานถ้าอาจารย์ดื้อรับรองได้เลยวันนี้อาจารย์จะหนัก
ไม่ได้ยากิน
แต่ไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะเมื่อวานไม่ได้ฉีด
เขาไม่ให้ฉีด
มันไม่แรงถึงกระทั่งฉีดครับ
ถามนี่ขนาดขนาดว่าหมอบอกว่าอะไรนะไม่ต้องฉีดอะผม สอบสอบหมอบอกเลยว่าเออถ้าจะให้อาจารย์ฉีดอะยาได้ไหมเพราะว่าเพราะว่า
เอาใหม่สิ อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
สอบ
ชอบชอบชอบ
Stop
นั่นแหละ
มาซอบซอบอะไรล่ะ
ขนาดบอกหมอแล้วว่าเอออาจารย์อ่ะจะต้องบรรยายจะต้องทำงานพรุ่งนี้ขอฉีดเลยได้ไหมแล้วหมอก็เลยบอกว่า
แสดงว่า
มันยังไม่หนัก
มันยังไม่หนักแต่ว่ายังไงอาจารย์ก็ต้องหาหมอ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์บอกว่า
หมอเรียนมา
ก็
ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือ
ตัวร้อนมาก
มันไม่ใช่ที่จะมาฉีดยาฆ่าเชื้อเพราะมันไม่ได้ติดเชื้อ
ใช่
ครับ
ใช่
เราจะไปฉีดทำไมใช่ไหมล่ะคำถาม
ใช่ครับ
มันอักเสบ
มันเป็นแผลในคอมันไม่ใช่เป็นหนอง
ใช่
ถ้าเป็นหนองเนี่ยต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ
ดงตัวเรียบร้อยนะฮะถอน
ใช่ครับ
ต้องทานด้วย
ตัวจากการร่วมรัฐบาล
ใช่แต่ของอาจารย์มันเป็นแผลในลำคอ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันเลยทำให้ไข้ขึ้น
ค่ะ
แล้วแผลมันค่อนข้างใหญ่
เนี่ยนะฮะ
ก็เมื่อวานยังบอกคุณแม่อยู่ว่าอย่างของคุณแม่เขาไอเขาไข้ไม่ขึ้นแต่ของอาจารย์รับรองได้ว่าต้องอักเสบพออักเสบแน่นอนไข้ขึ้น
อืม ใช่ใช่
อืม
ได้ยาฆ่าเชื้อมากินไม่ได้ยาฆ่าเชื้อ
ถ้าไข้ขึ้นนะมันเกี่ยวกับคอแน่นอน
แล้วก็ไม่เป็นอย่างแหลมด้วยเพราะว่าถ้าเป็นอาจารย์ลงไม่ได้แล้วจากรถ
อืม
เพราะเขาเคยเป็น
ใช่อันนั้นมันหนักอะ
ตอนแรกมันจะดูแบบสบายไปได้ไปได้พอสักแป๊บเดียวเองอ่ะมันไม่มันทันทีเลยคือล้ม
อืม มันซุดเลยแป๊บเดียวซุด
อย่างที่แหลมร่วงวันนั้นไง
ใช่
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายไม่ไหวเลยแย่เลย
ก็เป็นมา ก็เป็นมาแล้วร่วงเลย
แต่อาจารย์ใกล้แหลมอะแต่ไม่ได้เป็น
รอด
ก็ถือว่าโชคดี
ตอนตรวจนี่ลุ้นนะ
อืม
ขึ้นมา
ว่าจะเป็นหรือเปล่า
ขึ้นมาสามสามอย่างมีอะไรบ้างโน ไม่ไม่มีสักอันหนึ่ง
ไม่มีเลยไม่เป็น
ถ้ามันเป็นอ่ะมันรู้ได้เลยว่าอาจจะทำงานไม่ได้แล้ว
ครับ
โอ้โหยิ่งถ้าเป็น คิว เอ เหรอ
ใช่
อย่าว่าแต่ทำงานเลยอาจารย์
งานทุกอย่าง stop หยุด
สัตว์เลี้ยงยังอยู่ไม่ได้เลย
โทรศัพท์โทรศัพท์ปิดหมด สัตว์เลี้ยงเข้าใกล้ไม่ได้
ใช่
ต้องคุมโปงอยู่สามวัน
เมื่อวานหมอเขาเขาเขาแรปเหรออาจารย์
เดี๋ยวอีกสิบนาที อีก
มันแทงเข้าไปปึ๊บแล้วก็ดึงออกเลยปึ๊บแค่เนี้ย
มันต้องไอ้นี่ป่ะต้ององศาต้องได้
ได้ได้แต่มันแทงเข้าไปแค่นี้ปึ๊บหมุนทีเดียวดึงออกเลยแต่โรงพยาบาลในจิ๊กแทงเข้าไปลึกแบบเกือบสุดก้านแล้วหมุนอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ต้องจริงๆแล้วมันต้องอย่างนั้นนะ
ก็พรุ่งนี้สองวัน
เจ้า
ยี่สิบยี่สิบ
อาจารย์
ไม่
เอ็ด
บอกว่ามึงยังไม่เอาออกอีกเหรอ
เกี่ยว
แต่ก็ไม่เหมือนไม่ได้หยุด
เดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยว
มันหมุนอยู่อย่างเงี้ยประมาณนาทีนึงอ่ะไม่ยอมเอาออกอ่ะ
บ้าแป๊บเดียว
จริงโรงพยาบาลในจิ๊กจนอาจารย์เจ็บข้างในอ่ะ
ไม่ได้ว่าอาจารย์นะคะว่าคนที่ซื้อ
จริงๆมันต้องแทง
ใช่ใช่
มันจะทำให้เป็น
มันเกิน
เขาดูเขาดูเขาดูสารคัดหลั่งนิดเดียวมัน
ไม่จริง
ใช่
ติดมา
ไม่
จริงๆมันนิดเดียวก็ได้แล้ว
ที่ปลายแค่นิดเดียวได้แล้ว
ความที่ถูกต้องอ่ะ คนที่เป็นนักกายภาพอะค่ะ
ไม่นั้นเขาจะตรวจ น้ำลายได้เหรอ
เขาบอกก็ว่า
มันเป็น
จับไอ้ตรงที่เขาให้จับนะ แล้วก็เข้าไปแค่นั้นแล้วกดลง
ใช่แล้วก็
แล้วก็หมุนสองทีบอก
หมุนนิดเดียวใช่ออกได้เลย
อ่า แล้วก็อีกข้าง
เราตรวจโควิดเราตรวจเองที่บ้านเราหมุนนิดเดียวแทงเข้าไปนิดเดียวยังเจอเลยว่าเป็นโควิดอย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่แบบโอ้โหโรงพยาบาลใส่เข้าไปแล้วหมุนแบบหมุนไม่ยอมออกอ่ะไม่เอาออกจนอาจารย์เจ็บข้างในแล้วน้ำตามันไหลอ่ะ
แย่ อ่า
มันเจ็บมาก
อืมเจ็บมาก
โรงพยาบาลไอ้จิ๊กอ่ะ โอ้โหจะแบบ
เขาเกลียดอาจารย์หรือเปล่า
มึงพากูไปฆ่าจะชัด
อาจารย์ก็อาจจะ
เจ็บแล้วอาจารย์เจ็บประมาณสองวันอ่ะ
โอ้โห
เออเจ็บไปเลยอ่ะแล้วอาจารย์ปกติ
ดีไม่ดีเดี๋ยวไปอักเสบในจมูกอีกยุ่ง
ใช่อาจารย์เป็นคนอดทนอะไรมากนะแต่โอ้โหอันนี้คือเจ็บแบบเจ็บค้างไปสองวันอ่ะ
อันนี้เยอะไปแล้วอะ
ปัด น่าคิดว่ะ
เป็นไม่ได้นะ
มันเกินไป
มันแค้นอะไรอาจารย์
อีพยาบาลอะเกลียดกูกูว่า
ไม่ได้ตามสูตร ไม่ได้ตามสูตรแต่ตามแค้น
เออ
ไม่แค่กดลง คือแจงแยงเข้าไปแล้วหมุนนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะ ต้องกดลง
แต่เมื่อวานเขากดลงไหมอะ
กดกดเมื่อวานเข้าไปนิดเดียวเองพึ่งแล้วก็กดลงนิดแล้วก็ดึงออกเลย
นิดเดียวแล้วกดลง แล้วก็หมุนสองทีเอาออก แล้ว คือมันจะมีปลายด้ามที่จับอะ สุดนี่ก็คือแค่สุดนี้แล้วกดลง
อ๋อ
แล้วก็ตอนใส่เข้าไปมีน้ำยา แต่ว่าของเราทำมัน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 ยังหยาบไง แต่ถ้าของโรงพยาบาลอะชัวร์ ดีที่อาจารย์ตรวจโรงพยาบาลมันชัวร์กว่า
ใช่
อร่อยอร่อยจากน้ำแข็ง
แข็ง
จากน้ำแข็งแช่บอก อันนี้กินได้ไหมอะน้ำแข็งแช่ผัก
น้ำแข็งนี่ต้องถามพี่
ไม่ได้เนาะ
โอ้ถ้าหมุนอาจารย์ขนาดนั้นนี่เป็นก็ก็ผลักมือแล้วนะ
โอ้อาจารย์อยากจะผลักมากเลยนะมันมันมันไม่มันไม่ไหวแล้วจริงๆมันแย่มากตอนนั้นคือมันจะแบบโอ้มันเจ็บแบบเจ็บแบบเจ็บมากอ่ะ มันหมุนไม่ยอมเอาออกอ่ะมันหมุนอยู่นั่นน่ะ แสดงว่าอุปกรณ์มันไม่ดีหรือเปล่าวะ
อาจารย์ผลัก ไม่ มัน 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 มันตรวจไม่เป็น ผลักมือมันออกเลย
ไม่อาจารย์แล้วพี่ติ๊กบอกพี่ติ๊กไหมอะ ว่าสูตร
ตอนนั้นบอกมันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้บอกมั้ง
ก็ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เจาะเลือด ก็ก็ทำอย่างเงี้ย มันจิ้มเข้าไป ไม่เจอ มันก็ไปควานควานอยู่ข้างในเสร็จก็ผลักมือมันเลยบอก เธอไปเรียกพยาบาลที่ เขาจะมีพยาบาลที่แบบเจาะโดยตรง เจาะทั่วโรงพยาบาล
ใช่บางคนมันหาเส้นไม่เก่ง
ไปเรียกเขามาเลย มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ฉันไม่เอาเธอ ไปเรียกเขามา
มันตลกนะบางทีเหมือนแบบว่าเขาไม่เก่งอ่ะอาจจะเคยเจอเหมือนกันแบบว่าเอาเอาเข็มไปแบบไปแบบไปพลิกอ่ะแล้วเราเจ็บไง
ไม่เก่งแล้วจะจะพยายามทำอยู่ใช่จะพยายามจะ แทนที่จะเอาออกแล้วก็ตบตบหาใหม่หรือเปลี่ยนข้างทำไมจะต้องมาพยายามอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เออ
โอ้โหพี่นะเมื่อก่อน
แล้วคนไข้ก็เจ็บไง
อาจารย์เมื่อก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้นิ่มอย่างนี้นะคะ
เข้าใจหน้าเราร้าย <laughs> เป็นคนหน้าร้ายมากคุณแก้ว
แหลม
อาจารย์อาอาจารย์คิดเหมือนผมเลยฮะ
อาจารย์แหลมยังมีไข้กับมึนหัวอยู่เลยครับ
นั่นแหละยังไม่หายดีเลยเนี่ย
แต่ว่าแทบไม่ไอแล้วไข้หวัดรอบนี้ดุมาก
ยัง
ใช่ใช่
มันเอ
โอ้
สายพันธุ์เอ
มัน
ไอ้แหลมมันรีบ
มันแรง
ร้ายมันตัวแรงอยู่แล้ว
บอกอ่ะพี่
ครูเอบอกไปเลยไม่ครบห้าวันอย่ามาคุยกัน
ใช่มันไม่หาย
ห้าวันแล้วยัง
โอ้
ง่ายๆหรอก
ไม่ดีง่ายๆหรอก
อันตรายนะเนี่ย งั้นหนูเป็นโรคหัวใจด้วย
ใช่สายพันธุ์เอมันไม่ดีมันมันเยอะมัน
แม่ไม่คุยเดี๋ยวมัน
แล้ว
มันแรง
เหงา
แล้วมันติดได้ด้วยทะเลเงี้ย
หน้าร้าย
ดีดีแล้วที่เขายัง
หน้าร้ายแต่แต่แต่
อยู่ในห้องอะ
ครับ
ว่าข้างใน
มีแม่คอยส่งข้าวส่งน้ำอยู่
ข้างในงดงามไงแม่
แล้วถ้าคนเป็นโรคประจำตัวก็อันตรายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
เอาอะไรไปกินนะ
ใช่ มีอะไรซื้อไปฝากแหลมบำรุงมาได้ปะวะช่วงนี้ที่ช่วยทำให้
เอานี้ไปกิน
ทานอะไรไม่ได้
มันแบบสบายตัวขึ้นอ่ะ
คือมันไม่อยากทานก็เป็นมาแล้วอะไรก็ไม่
ไม่สาคู
อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำกระดกกระดกเข้าไปอ่ะ
ได้
หายากอยู่นะอาจารย์กว่า
หายากอยู่
ตังกุยได้ไหม
จะหาย
ก็น่าจะได้อยู่
พี่จียอน
บ้านเขาอยู่ไหน
ได้ครับ
สั่งตังกุยไปส่งที่ให้ให้แหลมหน่อยเออ
ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
บอกให้เขาทั้งขวดเลยนะ
ต้องถามแม่แตนก่อนเขาส่งอะไรไปให้บ้างแม่แตนเขาให้พี่ป๋องส่งทุกวันนะอาจารย์
เอาส่งให้แหลมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะพี่คนพี่เหมียวที่ขนควายอ่ะนั่นก็ส่งอาหารไปให้แหลมทุกวัน
โอเค อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมากเลย
ครับ
โหนึกว่าขยัน
อาจารย์น่าร้ายมากเลยเหรอคะ
แต่นั้น แต่นั้นต้องเป็น
น่าร้ายใช่เราเป็นคนหน้าร้ายมาก
โอ้
ร้ายกาจมากเลยเหรอ
คืออาจารย์เห็นหน้าใครอาจารย์รู้เลยว่านิสัยเป็นยังไง
โคตร ร้ายมากครับ
ใช่
ผมว่าร้าย
เห็นปุ๊บรู้ปั๊บ
นิสัยไม่ดี
แต่อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดไหน
นี่เปลี่ยนแล้วนะอาจารย์
แต่เห็นหน้ารู้เลยเออ
หน้าเหมือนจอมมาร
กินยา ยา ไอ้นั่นยังไม่ได้กิน
ยาอะไรครับ
ยาโรงพยาบาลไงพี่
ไม่มี
ไทลีนอนอะไรอ่ะ
ไทลินอลแปดร้อย
เออไทย
อาจารย์กินเลยใช่ไหมครับ
แปดชั่วโมง
ไม่ง่วงแน่หรอครับ
ไม่ง่วง
ไม่ง่วงไม่ง่วงมันไม่ใช่ยานี่
ใครบอกกินไทลินอลแล้วง่วงเม็ด
เม็ดเดียวใช่ไหม
ไม่ง่วงไม่ง่วง
เดียวค่ะ เก้าโมงครึ่ง
ปรากฏ
ไปละไปล่วงหน้าไปก่อน
นั่งฟังดีๆอาจารย์
ไม่ไม่ง่วง
หลับกลางอากาศ
กินอีกทีห้าโมงเย็นครับ
นี่เก้าโมงครึ่ง
ไม่ไทลีนอนมันไม่มันไม่ง่วงอยู่แล้ว
แปด
กินอีกทีเก้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นกินอีกที
เก้าโมงครึ่งตอนนี้ แปดชั่วโมง แล้วครึ่งหายไปไหน อ้าวอาจารย์บอกหน้าเราร้ายอยู่ไม่พูดก็ได้
ห้าโมง <laughs>
แปดโมงครึ่ง
คนนี้อาจารย์ชอบแหย่ชอบ
แย่ให้กระตุ้นอารมณ์ใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอาจารย์ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ถ้าผมเป็นพยานพี่หมีชอบแกล้งผมเป็นพยานได้
ขอโทษครับ
ใช่
ได้
เห็นไหมอาจารย์
เดี๋ยวอีกห้าทีเราต้องไปนะครับอาจารย์
ก็มีพยานนะคะอาจารย์
เดี๋ยวให้พี่มนต์แวะซื้อเขาคุยให้ครับอาจารย์
เออ
เพราะเราต้องไปที่บรรยายก่อน
ตลก
เอาที่ไปอบจก่อนหรือว่าอบจก่อน
อบจครับ จากห่างจากตรงนี้สิบสี่นาทีครับ
อืมนี่มันมันหญ้าปลาดุกแล้วนั่นน่ะโตขนาด
เอาเร็วเดี๋ยวหลวงหลวงพ่อให้พรเร็วๆรีบเก็บ
อุ้ย
นี่ซื้อแบบปลาที่ไม่มีหัว
ยังไงก็มองเหมือนงานวัดไง
ที่เขาเตรียมจะเอาไปทำเป็นแว่นๆน่ะ
นี่ไงกำลังเคลียร์กำลังเคลียร์อยู่ใส่ถุงไง
ไม่นี่ไงที่เขาให้ใส่ถุงกลับบ้านอ่ะมามาวัดอ่ะเออ อ่าใช่
แม่กันอ่ะ
ไอ้เจ้าของร้าน
เอาสำรับจากพระมาแล้วไงแล้วก็มาตักใส่ถุง
เอามาแบ่งเลย
เออ ใช่เลย
ไอเอากระเป๋าขาวให้อาจารย์หน่อยแปรงฟัน
เหมือนมางานบวช
พี่หมีกระเป๋าขาว
อาจารย์ครับที่นี่เป็นน้ำบาดาลไปที่ที่ อบจดีกว่าครับอาจารย์
เพราะมันจะเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะหรอกไปเถอะ
ไม่เอาที่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้โหคนดูเลยเนี่ยเก้าร้อยกว่าช่องพี่จียอน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่จินดาสวัสดีครับ สวัสดีครับว้าสวัสดีครับอาจารย์เบอร์
คุณจียอน
ยินดีโอ้โหดีใจด้วยนะอาจารย์อาจารย์เบอร์
คุณจียอน
คลิปสองล้านกว่านะ
ยอด พี่อิ่มมากสองจาน
ตัวกลม
คุณห่อคะ
อุ้ย นี่ผมไม่ได้เอานะพี่เขาให้นะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ผมไม่ได้ผมไม่ได้เอานะ
แกงของแม่
แอดปัดทนทานพี่ชมหรือหรือเป็นห่วงหรือยังไง
เดินไปไหนเดินไปสิ
ไหนอะ
นู่นน่ะเดินเข้าไปในป่าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเนี่ยแล้วผมถือเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่า ขโมยกลับบ้าน
เดี๋ยวตามอาจารย์ก่อนนะ อาจารย์เดินไปในป่าแล้ว
จานเข้าป่า
อาจารย์เข้าป่าแล้ว อาจารย์เข้าป่า นี่อาจารย์เดินชมสวน ทาบกิ่งค่ะอาจารย์ มันโตไม่ได้
กิ่งอ่อนปุ๊บกูทาบเลย
ใช่มันไม่มีโอกาสได้ออกดอกเลย เนี่ยแม่เพิ่งตัดยอดไปเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบที่แล้วอาจารย์ได้สีอะไรไป
สีขาว
แล้วสีทองอ่ะ
นี่อยู่บนต้นนี่ไง
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้
อาจารย์ชอบสีทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้เลย เหมาไหมล่ะหรือว่าไงอาจารย์
เอาไปปลูกจากไหนก่อนที่กูก็ยังไม่ได้เลย
<laughs> อ่ะซื้อเตรียมไว้ก่อนไง
ผมก็ยังไม่ได้ถม
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เพราะว่าเขาทำเรื่อยๆไปจะจัดการที่ให้เรียบร้อยก่อน
แปลงตรงนี้ก็ได้ไหม
อาจารย์บอกคุณผมเป็นล้าน
ไปที่ล้างจานนะครับอาจารย์
เดี๋ยวใช้น้ำนี่ไง
อ๋อได้ครับอาจารย์
เดี๋ยว
ไม่ต้องขายมั้ง
ไป ไป นี่ อ่าดูทุกคนนะคะ ดูนี่กำลังกำลังเอ่อห่อข้าวกันใหญ่เลยเนี่ย
เออผสมกันเลย
ลืมชิมต้มยำกันเลย
ทำอะไรกันน่ะ
ทำที่เห็นนะคะ
ฝากให้โม
แบกกลับบ้าน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จียอน ขนกลับบ้าน
อืมจากบ้านใช่ไหม
ฝากตังให้โมนะโม
ไม่ถึงบ้านหรอกค่ะ
เป็นหลักฐานอยู่เนี่ย
เป็นหลักฐานใช่ไหมอีห่ออีห่ออีห่อ
แม่ฝากเออแม่มีพยาธิอยู่นะ ยี่ห่อยี่หิ้ว
อีห่ออีห่อ
อ่าโอ้โห
ไม่พวกพวกที่เอาไปนู่นน่ะเดี๋ยวไปช่วยงานอาจารย์กันตรงไหนเอามารวมเอามารวมเลยเนาะ
จะได้ จะได้ไม่ต้อง
รัด
จะได้ไม่ต้องกิน มันมีลาบอีกนะ ยังเหลืออีกเนี่ยเอาไป
อืมก็เต็มนั้นน่ะลาบนี่เต็ม
ยอนอย่าลืมน้ำปลาร้า
ไม่ลืมค่ะ เดี๋ยวหนูตักไว้ให้เลย
ใส่ไปด้วยกัน
เออใส่ไปเลยพี่
กล่องแก่งมาอีกไหมกล่อง ไปเอา
พี่จียอนอาจารย์เดินไปในนี้เหรอ
เอาข้าวเหนียวหน่อยคนละปั้นสองปั้นแล้วก็อิ่มแล้ว
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
อาจารย์ไปไหนแล้ว
ติกแดงเนี่ย
ไหนข้าวเหนียว
ไปแล้วเนี่ย นู่นนู่นกระติกแดง
ไอ้แล้วถุงล่ะ
โน้นอาจารย์แปรงฟันอยู่ตรงโน้น
ทุกคนเตรียมตัวจ้า ทุกคน
ต้มยำไม่ได้ตักมา
เทียบ
พอไหม ตักไปเราก็ไอ้นี่
อ่า อาจารย์ดีขึ้นแล้วค่ะ อาจารย์ดีขึ้นแล้วค่ะ
อร่อย
ตักแล้วตักแล้ว
ต้มยำตักเสร็จแล้วเดี๋ยว
เราเอา